สวัสดีครับเพื่อนๆนะนะ นักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับกับ การตกปลาหมายธรรมชาติกับคันชิงหลิวนะครับ ก็วันเบาๆครับวันนี้ บรรยากาศยามบ่าย ครับฝนก็ปรอยๆครับ มานั่งชมบรรยากาศ กับหมายธรรมชาติกันครับว่าวันนี้ พอจะมีตัวให้เล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำลดลงไปเยอะเลยครับวันนี้ ก็ลองมาติดตามชมกันครับ ว่าจะมีผลงาน ให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับติดตามกันเลยครับ ก็ลองมาลุ้นกันดูครับตกปลาเล็ก ริมชายฝั่ง วันนี้จะมีตัวหรือเปล่า ส่วนก็มีอาการตอกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาหมอปลาสร้อย ปลาแก้มช้ำอะไรพวกนี้ครับ พอจะตกเพลินๆได้อยู่ครับช่วงนี้หมายธรรมชาติค่อนข้างจะหายากครับ ก็ต้องลองหาจุดตกดูครับ ไม่รู้ว่าตรงไหนปลาจะ เข้ามากินเหยื่อบ้าง เอาครับ จมหรือเปล่า มีการตอกครับ วันนี้รู้สึกเงียบๆไปครับ ตอกนิดหน่อยเบาๆเหยื่อก็หมดละ จมเลย โอ้โหจมไวมากเลย วัดไม่ติด ปลาอะไรเอ่ย ลงไปจมเลยครับเมื่อกี้ ส่วนมีอาการขยับเบาๆ ตอกครับตอก จมหรือเปล่า โดนแล้วครับผม มาแล้ว ปลาหมอครับนะนะ แต้มแรกของเรามาแล้วครับ ลงไม่ตรงจุดครับ ใกล้ๆต้นไม้หน่อย ใกล้กอไม้กอหญ้าครับ เอาครับตอกครับตอกยกครับ จมหรือถอน จมครับโอ้โหมาแล้วแก้มช้ำครับ ปลาแก้มช้ำครับนั่นนะ สวยเลย อืมจม จมเลยแต่ไม่ติด เช็คเหยื่อกันหน่อย ผ่านไปกว่ายี่สิบนาทีแล้วได้สองแต้มครับวันนี้ มีการตอกครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับลงไปจมวุบวัดแล้วไม่ติด ท่าทางจะเป็นปลาเล็ก จมอีกครับจมอีกแต่ไม่ติดครับ น่าจะลงไม่ตรงจุดปลาอยู่ครับ ต้องอยู่ใกล้ๆกับ กอหญ้า กอผักครับ ปลาถึงจะกินครับ ตอกครับตอก จมหรือเปล่า ลากเข้าไปแล้วครับโอ้โหหยุดครับลากไม่จริงครับ จะลากอีกหรือเปล่า ยกครับไปแล้วครับผม โดนนะครับนั่นนะ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห สวยเลยครับปลาสร้อยราชินีครับนั่นนะ เป็นปลาสร้อยราชินีครับ ใสสวยเลยครับ ปลาสร้อยราชินี ครับใสสวยครับ พอได้เพลินๆอยู่ครับนั่นนะ มีการตอกครับ เหยื่อหมดไปแล้ว ถ้าลงไม่ตรงจุดปลาก็ไม่กินครับ ต้องใกล้ๆ กอหญ้า ก็จะมีอาการให้เห็นบ้าง แถวนี้ปลากระสูบปลาชะโดก็เยอะนะครับ เห็นไล่กินลูกปลาอยู่ ช่วงนี้น้ำลดครับ มีอาการเข้าทุ่นมีอาการครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป มีอาการครับมีอาการครับตอกครับ จะจมไหม เอาละครับจะจมหรือเปล่าครับจมไหมครับจมไหมครับ โอ้โห ยังไม่จมครับยังไม่จมเหลือสองข้อครับเหลือสองข้อสีครับ ลากลงไปจุดน้ำลึก จะดึงเข้าในกอหญ้าหรือเปล่า น้ำก็วนนะครับตอนนี้ น้ำวนก็ยังชั่วนะครับวนเบาหน่อยครับ ยังพอทุ่นยังพอตั้งตัวอยู่ได้ ไม่แน่ใจว่า เหยื่อเราจะหลุดหรือยังนะครับตอนนี้ มีอาการนิ่งไปก็ แสดงว่าเหยื่อหมดแล้วครับ เอาลากไปครับลากไปครับ ลากไปหรือเปล่า ครับเอา ยังไงต่อครับยังไงต่อครับจะจมไหม ใหม่ครับเอาใหม่ เอาละครับตอกเลย จมหรือเปล่า ยกนิดนึง ตอกเบาๆ ทุ่นตอกไปตอกมาอาหารหมดแล้ว จมแล้วครับ อือ เป็นปลาหมอไซส์เล็กครับ กระชังใส่ปลาไม่ได้เอามาครับ ใส่ถุงพลาสติกไว้ก่อน ไปก็ตอกเลย ประกอบกับน้ำไหลเวลาตอกไปตอกมาอาหารเราก็หลุดครับ ต้องหมั่นเปลี่ยนอาหารบ่อยๆ โดนแล้วครับ ปลาหมอไซส์เล็กครับผม ไซส์เล็กเลย โอ้โห สวยครับสวย วันนี้ ไปวัดปลาเพลินๆครับ ใต้พื้นน่าจะเป็นกอหญ้าอะไรสักอย่างครับ ลงไปถึงก็ ปลาก็กินแล้วครับ ถ้าลงไม่ตรงจุดก็นิ่งนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงแล้วครับ เรามาถึงที่นี่ก็บ่ายโมง หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เช็คเหยื่อกันก่อน โอ้โห ทุ่นมีการลากไปครับ ไม่ติด ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาที ตอกครับตอก จมหรือเปล่า บ่ายสองโมงครึ่งแล้ว นิ่งไปเลย ตอนนี้ก็อีกสิบห้านาทีสามโมงแล้วครับ ถ้าปลายังไม่กินเหยื่อ เดี๋ยวเราก็ เก็บของกลับบ้านกัน ก็เพลินๆกันครับวันนี้สี่ห้าแต้มครับสำหรับผลงานวันนี้ เราก็ไม่ได้เตรียมกระชงกระชังอะไรมานะครับ ก็ได้ ปลาหมอสามแต้ม ปลาสร้อยราชินี ปลาแก้มช้ำ ห้าหกตัวครับ เดี๋ยวเราปล่อยไปครับ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ ก็ยังดิ้นอยู่ครับบางตัวก็ไปแล้ว เดี๋ยวปลาสร้อยก็คงจะไปแล้วครับ ฟื้นตัวอยู่ โอเคครับวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องปิดคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับบ่ายโมงตอนนี้สามโมง ก็มานั่งตกปลาเพลินๆกันครับกับธรรมชาติช่วงนี้ หมายธรรมชาติน้ำค่อนข้างเยอะ ก็ต้องหาหมาย ที่พอจะตกได้ครับ ผลงานปลาเล็ก ปลาน้อย ฝากให้เพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันเพลินๆไปก่อนนะครับช่วงนี้ ก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกับหมายธรรมชาติ เราก็ คลิปหน้าคิดว่าจะไปตีเหยื่อปลอมครับ เรากะว่า สองสามวันนี้แหละครับ คาดว่าน่าจะ มีที่ ให้ไปตามหาปลาช่อนกันอยู่ ก็คอยติดตามผลงานกันต่อไปครับขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มาคอยให้กำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับสำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ท้ายนี้ก็ด้วยความห่วงใยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้รับชมทุกท่านนะครับ บ้านเมืองของเราช่วงนี้ ก็อยู่ในภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ก็ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจนะครับ จากการที่มีประชาชนได้รับการฉีดวัคซีน คุ้มกัน ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสอง รวมถึงเด็กๆนักเรียน ก็คอยดูกันต่อไปครับ ยังไงก็ต้องช่วยกันครับ การ์ดอย่าให้ตกครับ ออกบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่านครับ เว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตรครับ จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและก็บุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้รับชมการตกปลาหมายธรรมชาติ กันในคลิปต่อๆไป ทั้งการตกปลาด้วยคันชิงหลิวและการตีเหยื่อปลอม ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด